ลาขาดจากความกลัว ง่ายๆทำแบบนี้นะคะ รู้ไหมว่าความกลัวของคุณนั้นมันมีสาเหตุ หากวันนี้เรารู้สาเหตุของความกลัวของเรา เราสามารถที่จะสำเร็จหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากเป็นค่ะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะ มารู้กันก่อนเลยว่าสาเหตุจากความกลัวนั้นคือหนึ่งเลยนะคะ คุณอาจไม่รู้อะไรเลยนะคะ ความไม่รู้ทำให้เราเกิดความกลัวค่ะ หลายครั้งนะคะ ที่คุณอยากทำสิ่งนั้น อยากทำสิ่งนี้อาจจะมีเป้าหมายใหญ่ หรือมีแผนการทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อพาตัวเองไปสู่ความฝันไปสู่เป้าหมายที่คุณได้ตั้งไว้ แต่คุณเกิดความกลัว ความลังเล ความสงสัย นั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่รู้ค่ะ เมื่อเรารู้ว่าความกลัวของเรามันเกิดจากความไม่รู้ คุณก็แค่เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ตามความฝันตามเป้าหมายของคุณ เรียนรู้ในสิ่งที่มันทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ ถ้าหากวันนี้เรารู้เราจะไม่เกิดความกลัวเลยค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องเรียนรู้ให้เยอะ พัฒนาตัวเองให้เยอะนะคะ แล้วความกลัวของคุณก็จะหายไปแน่นอนค่ะ ลาขาดจากความกลัวเพราะความไม่รู้นะคะ และสองเลยนะคะ สาเหตุจากความกลัวของเรานั้น อาจเป็นเพราะว่าคุณรู้แต่รู้มาจากสิ่งที่มันผิดค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนธรรมดา เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มักจะปลูกฝังความรู้แบบผิดๆให้กับลูกหลานนะคะ เหมือนเราคนทั่วไปนะคะ เราก็จะได้รับความรู้แบบผิดๆ มันเลยทำให้เราอะเกิดความกลัว อย่างเช่นวันนี้นะคะ คุณมีเป้าหมายมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่คนในครอบครัวของคุณ คนที่คุณรู้จักแม้กระทั่งการที่คุณเข้าไปเรียนในโรงเรียนนะคะ คุณครูนะคะ หรือคนที่สอนคุณเขาก็ไม่ได้รู้จริงนะคะ เขาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงในชีวิต เขาก็ได้รับการปลูกฝังความไม่รู้มาแบบผิดๆเช่นกันนะคะ เมื่อรู้แบบนี้แล้วเรารู้ว่าเรารู้ข้อมูลมาแบบผิดๆ คุณก็แค่เรียนรู้ใหม่ค่ะ พอเราได้เรียนรู้ถึงข้อมูลที่เราอยากรู้นะคะ คุณอยากสำเร็จในด้านใด คุณมีเป้าหมายในชีวิตในเส้นทางไหนนะคะ คุณเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาและพัฒนาตัวเอง นี่แหละมันจะทำให้ความกลัวของคุณหายขาดไปได้ ถ้าคุณ ไม่พัฒนาตัวเองไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆยังเชื่อนะคะความคิดเดิมๆความรู้เดิมๆชีวิตของคุณก็เป็นแบบเดิมและเมื่อคุณไม่รู้หรือคุณรู้ไม่จริงนะคะคุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่มีความกลัวไปตลอดชีวิตค่ะรู้แบบนี้แล้วนะคะ รีบเลยนะคะพัฒนาตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรียนรู้ในความรู้ที่ถูกและนำพาชีวิตของคุณนะคะไปสู่เป้าหมายความฝันที่คุณได้ตั้งเอาไว้นะคะด้วยการขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจของคุณณตั้งแต่บัดนี้เลยนะคะแล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ